นายกรัฐมนตรีไม่ได้ให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนเป็นวันที่ 2 แล้วนะคะ แม้จะพยายามสอบถามในประเด็นการกลับมาใช้บัตรเลือกตั้งใบเดียว และอาการป่วยของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณค่ะ ขณะที่การประชุมศบคในวันนี้นะคะ ไม่ได้มีการพิจารณาเพิ่มมาตรการป้องกันโควิด-19 แต่ได้มีการผ่อนคลายมาตรการรองรับนักท่องเที่ยวเดินทางมาประเทศไทย ซึ่งจะไม่ต้องมีการตรวจหาเชื้อแบบวิธี RT-PCR รอบ 2 และยังมีการปรับลดในเรื่องของวงเงินประกันสุขภาพที่จากเดิมนะคะ คือ 50,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐเป็น 20,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐค่ะ ในวันนี้พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานการประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด-19 โดยไม่ได้มีการให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนทั้งก่อนและหลังการประชุมเป็นวันที่ 2 แล้ว แม้จะพยายามสอบถามเกี่ยวกับประเด็นที่มีการเสนอให้ใช้บัตรเลือกตั้งใบเดียวในการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญทั้ง2ฉบับ รวมไปถึงอาการป่วยของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีที่ไม่ได้เข้ามาปฏิบัติงานที่ทำเนียบรัฐบาลและลาการประชุมครม.วานนี้ โดยในที่ประชุมศบคได้มีการหารือถึงการปรับยูเซปหรือสิทธิการรักษาตามนโยบายรัฐบาลเพื่อคุ้มครองผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤตที่จะปรับไม่ให้ครอบคลุมผู้ป่วยในระดับสีเขียว แต่หากเป็นผู้ป่วยที่วิกฤตในขั้นสีเหลืองและสีแดงก็ยังคงสามารถเข้ารักษาในโครงการได้ตามเดิมซึ่งนายกรัฐมนตรีได้เน้นย้ำให้มีการปรับปรุงระบบสายด่วน 1330 ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วย ด้านนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขยืนยันว่ากระทรวงสาธารณสุขยังไม่ยกเลิกผู้ติดเชื้อโควิด-19 ออกจากการรักษาวิกฤตฉุกเฉินหรือยูเซฟซึ่งเมื่อวานนี้ในที่ประชุมครม.เป็นการนำเสนอระบบความมั่นคงด้านสาธารณสุขเพื่อให้เกิดความมั่นใจในสถานการณ์ที่มีผู้ป่วยเพิ่มสูงขึ้นมีความต้องการที่จะใช้เตียงในโรงพยาบาลก็ต้องเพิ่มความมั่นใจพร้อมยืนยันว่าไม่ได้เป็นการประหยัดงบประมาณเพราะเป็นงบที่นายกรัฐมนตรีผันมาจากงบกลางเพื่อดูแลประชาชนไม่เคยคิดที่จะตัดงบประมาณในส่วนนี้อยู่แล้วซึ่งในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขพร้อมสนับสนุนกรุงเทพมหานครหากมีการร้องขออย่างเต็มที่ยืนยันไม่มีอะไรที่ขัดแย้งกันและไม่เคยขัดแย้งกันช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาโดยตลอดเคารพกติกาไม่ก้าวก่ายการทำงานกันและยังย้ำว่าเตียงรักษาผู้ป่วยมีเพียงพอในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดโดยเฉพาะโรงพยาบาลที่ขึ้นตรงกับกระทรวงสาธารณสุขมีความพร้อมทั้งโรงพยาบาลราชวิถีโรงพยาบาลเลิศศิลป์และโรงพยาบาลนพรัตน์ราชธานี ส่วนกระแสข่าวภายในที่ประชุมศบคที่ได้มีการรายงานว่ายอดผู้ติดเชื้อโควิด-19 รายวันให้เอาไปคูณ 5 จะเป็นยอดจริงของไทยว่าไม่มี เพราะตัวเลขผู้ติดเชื้อรายงานจากความจริงที่เหล่านี้ปกปิดไม่ได้ และข้อมูลไม่ได้มาจากกระทรวงสาธารณสุขเพียงฝ่ายเดียว
มีความพร้อมในทุกๆด้านถ้าจะจำเป็นต้องขยายก็สามารถ set up ขึ้นมาได้เลย ขอให้มีความมั่นใจว่า สถานพยาบาลเตียง แพทย์เวชภัณฑ์เนี่ยยังสามารถที่จะรองรับ ผู้ป่วยได้อยู่ ตอนนี้เรามีผู้ป่วยด้านบนก็คือผู้ป่วยติดเชื้อเนี่ยสูงขึ้น แต่เรามาควบคุมในเรื่องของผู้ป่วยอาการรุนแรง แล้วก็ ผู้เสียชีวิตต้องพยายามให้กดให้ต่ำที่สุดเท่าที่จะทำได้ ก็ ขอให้ปรับพฤติกรรมให้ปลอดภัยที่สุด ฉีดวัคซีนให้มากๆนะครับ ปาร์ตี้ให้น้อยๆ แล้วก็ หลีกเลี่ยงอยู่กับผู้คนใกล้ชิด แต่ว่าอย่างว่ากันคือตรงนี้เนี่ยถ้าจะอยากจะกดมาเป็นศูนย์ก็ล็อกดาวน์ซึ่งมันไม่ใช่ มันเลยจุดนั้นไปแล้ว
สำหรับมติที่ประชุมศบคในครั้งนี้ได้ปรับมาตรการเดินทางเข้าประเทศแบบ Test and Go ให้ปรับมาตรการป้องกันโรคโดยไม่ต้องตรวจหาเชื้อแบบ RT-PCR ครั้งที่ 2 โดยให้ตรวจแบบ ATK และแจ้งผลผ่านแอปพลิเคชัน ในวันที่ 5 ของการเดินทางเข้ามาอยู่ในประเทศไทย รวมทั้งปรับลดวงเงินประกันสุขภาพจากเดิมไม่น้อยกว่า 50,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐเป็นวงเงินคุ้มครองไม่น้อยกว่า 20,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐสำหรับผู้ที่เดินทางมาจากอากาศยาน โดยจะมีผลบังคับใช้ 1 มีนาคม 2565 เป็นต้นไป เนื่องจากความรุนแรงของโรคลดลงจึงทำให้ค่ารักษาพยาบาลลดลงไปด้วย